สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็นะครับก็จะพามาอัปเดตนะครับอ่าบริเวณ ปากซอยนะครับบ้านน้าต้นฮักนะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านนี่นะครับ นะครับก็บ้านน้าต้นฮักนะครับก็อยู่ลาดพร้าววังหิน ยี่สิบสองนะครับอ่าบริเวณปากซอยนะครับก็จะมีร้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ร้านขายของราคา ราคาส่งนะครับผม นะครับผม นะครับเป็นร้านของขายของส่งนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักนะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับเป็นร้านค้านะครับผม อืมครับผมก็ มีร้านค้ามากมายนะครับหลายร้านเลยนะครับณตอนเช้านะครับร้านโจ๊กนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นร้านโจ๊กนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ ร้านโจ๊กนะครับก็มีโจ๊กมีอะไรมากมายนะครับผม นะครับผมก็เป็นร้านนะครับร้านขายของ ราคาถูกนะครับนี่นะครับ และฝั่งตรงข้ามก็มีร้านค้ามากมายมีทั้งร้านคาเฟ่นะครับแล้วก็มีร้านส้มตำนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับก็เดินมา จากปากซอยนะครับถ้าเดินมาจากปากซอยก็จะเห็นร้านส้มตำเป็นร้านแรกเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าบ้านนะครับ ปีนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผมก็จะเดินเข้าบ้านนะครับนะหลังจากที่ออกมาทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับนะก็อัปเดตทางเข้าบ้านนะครับนะครับผมอยู่ในซอย นะครับลาดพร้าววังหินยี่สิบสองนะครับ ก็เดินเข้าบ้านอยู่นะตอนนี้นะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกทุกท่านนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ก็อัปเดตนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นทาวน์เฮาส์นะครับนะ ทาวน์เฮาส์นะครับ นี่นะครับเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ บ้านนาต้นฮักนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับรอบๆซอยบ้านนาต้นฮักนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับสวัสดีครับ